แต่ละต้นจะมีลักษณะที่ แตกต่างกันไปนะคะ อาจารย์จะให้มาดูลาย ลวดลายตรงนี้ ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ จะมีลายเหมือนขน นก แทรกอยู่ ต้นนี้จะชัดเจน เห็นไหมคะ ชัดเจนมาก ต้นนี้ยังเล็กอยู่ ต้นนี้กำลังจะแตกแทงยอดมา เห็นลวดลายเป็นขนนกแทรกอยู่ ซึ่ง จะมีความงดงาม เหมือนมนต์ขลัง เหมือนการสะกด สิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เข้ามานะคะ ดูลำต้น ต้นนี้จะเป็นพญาจงอางดำ จะเป็นสีดำ สนิทเลยนะคะ ตั้งแต่โคลนต้น ตรงนี้จะเป็นพญาจงอางเผือก นี่จะเป็นจงอางเผือกนะคะ ต้นนี้จะเป็นพญาจงอางเขียวมรกต ความโดดเด่นของต้นพญาจงอาง จะมี เห็นไหมคะ ความชัดเจน ตั้งชัน ไม่ได้เป็นพุ่มเหมือน ต้นไม้แบบอื่น เห็นไหมคะ จะตรงชันชัดเจน มีความสง่างาม และทรงพลัง เป็นพญาจงอาง ที่เพิ่งแตกใบได้ 2-3 วัน ก็จะเป็น ลวดลายยังไม่ชัดนะคะ แต่ก็มีลวดลายแล้ว จะมีรูปดาวกระจาย ความงดงาม มนตราที่ ประทับประทาบหรือแทรกอยู่ บนใบ ซึ่งต้นไม้แบบอื่นไม่มีแบบนี้นะคะ อาจารย์ได้ ดูแลอยู่ประมาณ 50 ต้น ดูหลังบ้านอีกนะคะ ตรงนี้คือเอามาโชว์ให้ ลูกศิษย์และกัลยาณมิตรทุกคนได้ชื่นชมร่วมกัน ลวดลายชัดเจนมากเลยค่ะ ใหญ่มากนะคะ 2 ฝ่ามือ เป็นส่วนหนึ่งค่ะ อาจารย์ก็จะดูแลไว้หลายต้นอยู่ เพื่อจะมอบเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับลูกศิษย์ ที่คู่ควรนะคะ อาจารย์ไม่ได้ให้ทุกคน ต้องดูพลังมือด้วยนะคะว่าพลังมือนี้สามารถที่จะดูแลต้นพญาจงอางนี้ได้ไหม ถ้าดูแลไม่ได้ หรือต้นพญาจงอางเขาไม่อยากจะไปอยู่ด้วย ก็คงจะให้ไม่ได้นะคะ มันจะเป็นการไม่ดีทั้ง ต่อผู้ให้แล้วก็ผู้รับ ต้องดูพลังมือเป็นที่ตั้งนะคะ แล้วก็ดูสภาวะจิตใจด้วยว่าพร้อม ที่จะดูแลหรือไม่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรือเรื่องเล่นๆนะคะ ของบางอย่างก็จะมี มนตราหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่แล้วค่ะ พลังที่เรามองไม่เห็นมีจริงนะคะ แล้วทรงพลานุภาพยิ่งใหญ่มาก ตั้งจิตให้ดีแล้วคุณจะเจอพลังที่สามารถเกื้อหนุนคุณได้ ด้วยรัก อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดิ